โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์บอลลีกใหญ่กลับมาแล้วนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเอาเกมเวลาตี 3ตรงนะครับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นเกมบิ๊กแมตช์ด้วยครับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโมนาโกอันดับ3ปารีสแซงต์แชร์กแมง 27 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 3 แพ้แค่ 1 นะครับ เกมล่าสุดบุกไปถล่มแรงมา 3-0 ครับลุยส์เอนริเก้ตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆนะครับ พวกเพรสเนล คิมเบมเบ้ มาโก อาเซนซิโอ แล้วก็ล่าสุดทางด้านของวาเลนแซอาเมรีก็มาเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยแกนหลักประตูดอนนารุม่าครับเกมรับคู่เซนเตอร์ก็มาควินยอสกับมิลานสกินเนียด้านกลางวิตินยานะครับแนวรุกเนี่ยคิเลียนเอ็มบัปเป้อุสมันเดมเบเล่หน้าเป้ากอนซาโลรามอสนะครับเจอกับโมนาโกครับ24 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดทำได้แค่บุกเสมอและอาร์ฟมา 0-0 นะครับอาลีฮุตเตอร์กุนซือเนี่ยไม่มีผู้เล่นแกนหลักอย่างโมฮัมเหม็ดซาลีซูบริวเอมโบโลแถมคืนวันนี้ยูซุฟโฟฟาน่ามิดฟิลด์ตัวเก่งติดโทษแบนอีกนะครับดังนั้นเนี่ยแดนกลางต้องใช้อิสมาอิลจาคอบเล่นกับโมฮัมเหม็ดกามาร่าส่วนแนวรุกเหมือนเดิมนะครับทาคุมิมินามิโนะอเล็กซานเดอร์โกโลวินหน้าเป้าเป็นฟลอรินบาโลกุลนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเปเชไม่ชนะนะครับในบ้าน 1-1 เกมเยือนเป็นโมนาโกเปิดบ้านชนะ 3-1 ด้วยซ้ำไปครับแน่นอนก่อนเกมปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นต่อนะครับปารีสเนี่ยชนะมา 5 เกมติดต่อกันในลีกนะครับส่วนโมนาโกนี่เกมที่แล้วถือว่าเสียหายยิ่งคืนนี้ไม่มีโฟฟาน่าผมมองว่าพี่เจตมองว่ามีปัญหาแน่ครับวัดใจไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงดีกว่าครับเกมแบบนี้การันตี 1 ประตูแน่ไปลุ้นประตูที่ 2 นะครับให้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย